ฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าวันนี้เราจะไปเที่ยวซาฟารีซาฟารีเวิลด์นะครับ ฝั่ง Safari Park นะครับ นี่วันนี้น้องเฌอกับน้องฌอณจะไปดู ไปดูอะไรครับ
ดูเสือ
ดูเสือมีอะไรเสือมีอะไรอีก
มีนก
มีนก มีอะไรอีกครับ
ไออ่อน
ฮะ
ไออ่อน
lion มีอะไรอีก
มีลิง
ลิงมีไหมไม่มีนี่ มีไหม
ไม่มี
อืม โอเค ไปกันเลย เย้เด้อ
เฮ้
เย้ ตอนนี้ เราก็ พาเด็กๆชมสัตว์เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังจะเดินทางกลับนะฮะ บอกบ๊ายบายดิบ๊ายบาย บ๊ายบายอ่ะบ๊ายบายน้องฌอณบ๊ายบายน้องฌอณบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย